สวัสดีครับ วันนี้มากล่อมจ๋อนอนฮะ <laughs> ไม่ไปไหนฮะ นอน นอนสบายเลยฮะ ไปไหนฮะ วันนี้ว่างฮะกับจ๋อทั้งวันฮะ เอ็งหลับไหมนี่ FC ไม่รู้มันหลับไหมหลับจริงไหมนี่ ลิงหรือตุ๊กตานี่ มันไม่ใช่ลิงแล้วมั้ง เป็นตุ๊กตาแล้วมั้ง อยากให้ FC เห็นปูจ๋อนะ เยอะมากนะฮะ โอ้ FC เลี้ยงดีเกินนะฮะ เวลาเงาๆของเราสองคน บางคนก็บอกว่าหลวงพี่เอาจ๋อมาหากินนะฮะ ไม่ใช่เอาจ๋อมาหากินนะ ให้เขาเลี้ยงเขาเองฮะ อันไหนที่ให้จ๋อก็คือให้จ๋อฮะ ให้ FC ส่งมาเลยครับ อยากให้อะไรจ๋อก็ส่งมาเลยครับ ผักผลไม้ครับ จ๋อ เอาหมดฮะ จ๋อกินหมดทุกอย่างครับ ที่ชอบหรือไม่ชอบ จะกินน้อยหรือไม่กินฮะ ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าปลูกผักไฮโดรโปนิกให้จ๋อแล้วจ๋อจะกินผักอะไร เห็นแต่จ๋อกินผักกาด ขาว ไม่เห็นผักกินผักอย่างอื่นเลย กับแตงกวา ผมจะปลูกมะเขือเทศให้จ๋อดีฮะ มะเขือเทศไอ้ที่มันเป็นแบบ ลูกเยอะๆฮะ มันมะเขือเทศเชอรี่ฮะ ปลูกใส่ กล่องแล้วก็มาตั้งไว้ข้างๆกรงจ๋อฮะ เวลาจ๋อให้จ๋อขึ้นไปกินนะฮะ เวลาจ๋อหิว ตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ น่ารักจังนะ เต้าฮะ หลับจริงไหมนี่ หลับจริงไหมนี่ นี่ <laughs> การลืมตามาดูฮะหลับจริงไม่จริง ถามเฉยๆนอนเถอะ วิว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  อยู่อย่างจ๋อก็ดีฮะไม่ได้คิดอะไรมากมายฮะ ใครอยากมาหาจ๋อก็มาหาได้นะครับที่วัดหนองยาวใต้นะครับ ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองสระบุรีครับพิมพ์ใน Google Map ได้เลยครับ เจอฮะ อยากได้ข้อมูลการติดต่อก็เบอร์ โทรพระอาจารย์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ หรือ Facebook หลวงพี่หอยก็ได้ฮะ วันวะ หลับดีขึ้น คิดจะไปที่อื่นนี่ นี่ครับ พระจ๋อ จะไปที่อื่นนี่ โอ้ย อ้วนหนักนี่ อ้วนหนักนี่ โอ้กี่กิโลนี่จ๋อ ผิวหนังย่นหมดแล้วฮะ ไม่กล้าจับแรงเดี๋ยวเจ็บ อะไรวะ <coughs> ขอฝากคลิปจ๋อเพียงแค่นี้นะครับ นอนเลยวันนี้นอนเลยยาวๆเลย